ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S M K L P A สองเก้าสอง นะ ซึ่งวันนี้ผมมากับเพื่อน เพื่อนช่วยต้อนรับคนดูหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยดิ แนะนำตัวกัน ผม L O O N L G โอเคเขาชื่อว่าจะเรียกชื่อเขาง่ายๆแค่ไอบอทก็ได้นะ เราจะมารีวิวแท็บแบบ ง่าย ข้อเทนะก็ปกติศาสตร์ทั่วแค่แต่ก็ skill ที่หนึ่ง ซึ่งเราจะเป็นการวางกับดักแบบนี้ ถ้าเราวางอีกรอบนึงก็จะวางแต่ถ้ามัน วางอีกรอบนึงแล้วมันโดนอะไรสิ่งกีดขวางมันก็จะวางไม่ได้นะ เพื่อน มาเดินหน่อยสิไอ้ไปดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อย่าพูดคำหยาบกูขี้เกียจตัดต่อ นี่ ซึ่งมันก็จะขึ้นรูปแบบนี้แล้วเขาก็จะติดสถานะเดินช้าสองนะ ซึ่ง skill สองงั้นเหรอ อ๋อ คปูมมันคือระเบิด ไม่ตูม ทำไมกูรู้สึกทำคลิปปัญญาอ่อนวะ สมัยก่อนกูทำคลิปแม่งพูดคำหยาบเยอะมากเลย เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะ นี่มันถ้าเราโดนสิ่งกีดขวางมันก็จะเป็นแบบนี้เลย สีแดงวางไม่ได้ มันวางได้กี่เมตรวะ เพื่อนเดินเดินดิ เดี๋ยวขอปรับก่อน แป๊บนึง น่าจะปรับแล้วมั้ง ซึ่งก็ผมอยากรู้ว่ามันยาวได้แค่ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันยาวได้แค่ไหนอ่ะอ๋อ เดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค มันยาวได้โคตรยืดเลย ยืด ยืด มันโคตรยืด นี่ มันยาวได้กูนี้นะ มันยาวได้สูงสุดคือครึ่งแมป โอ้โห ซึ่งเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออเออใจเย็นๆไอ้เหี้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเออใจเย็นๆโอ้ย ใจเย็นๆกูจะตาย ไอ้เชี่ย เอ็งทำฉันใช่ไหม มาเลย ช่อช่อฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ย กูไม่ไหวอะ ตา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  โอเครีวิวตัวใหม่ก็น่าจะจบแล้ว แต่ให้ผมฆ่าไอเชี่ยนี่ก่อน แล้วผมจะค่อยจบคลิป เข้าใจไหม อืม ตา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  เฮ้ย เฮ้ย ถ่ายแล้วยังเนี่ยคลิป ถ่ายแล้วยังเนี่ย เอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่